สวัสดีค่ะ บ้า สองจ้า เออ นี่ฮะตี ไม่รู้ว่าพี่นวัดพามาทำอะไร โอ้ดูพระองค์ใหญ่มาดา อือ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะสิ ก็คำชะโนดก็แบบนี้เนาะเงียบๆ อืม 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 จำได้
นี่ไงของอร่อย
เอาสิ เอาเลยพี่แอนเอาเลย โอ้โห
นี่ FC
สวยๆโอ้ข้าวแกงความสวย
โอ้โห
ท้ายรถ
อืม นี่พี่ใหญ่พามากินข้าวอีกแล้ว
พี่ใหญ่พากินข้าวแล้วก็
โอ้แค่นี้เองคนแค่5 คน
อืม
เลยมาหน่อย ไม่ต้องเยอะหรอกครับเอาก่อน
ข้าว
เอาไก่ตัวนึง
อืมสวยนะ
ส้มตำไหม น้อย เอาส้มตำไหม หยิบส้มตำด้วยใช่ไหม เอาส้มตำอะไร
ตำปูปลาร้า ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ปูไปก็ได้
ไป
กินตำกินอะไรจ้าใช่บ้าน
ไก่ตัวนึงก่อน
ไก่ตัวนึงตำอะไร ตำถั่วตำแตงตำอะไรตำคั่วตำ
อาหารตามสั่ง
ตำโคราช
เป็นยังไง
มีถั่ว มันตำปูปลาร้าเนี่ยแหละแต่ใส่ถั่วใส่กุ้ง เรามาฮอดเดี๋ยว
เรากินแค่นี้ไปให้ป้าได้บ้านก่อนเดี๋ยวมันไม่หมดดิช่วยหน่อยดิ
เอาก่อน เก็บไว้ ฮะ
แก้วน้ำมัน
เก็บแนวกินไว้ให้ข่อย
อ้าวน้ำไปครบบอก
เอากินกินน้ำเดียว อ๋อแก้วอ่ะ ข่อยก็ซื้อ
ขอน้ำแข็งอีกแก้วนะครับ
บัวเออก็แม่นรู้แต่ว่าข่อยก็คิดว่าไปข้าวเดียว ไอเสือกินเลยอันนั้นก็เก็บไว้ให้ข่อย
เห็นสวยไหมนี่มันสวยไหมเรามองกล้อง
ตั้งมนโอมให้หน่อยคนละมุม
ไปเขาลงบ้างเหรอ
เอาอย่างนี้
เอา
กล้องหน้านะ
แล้วแต่
ใช่มันมองไม่เห็น
ต้องวางไว้หน้า
เพิ่มใครบอกนะคะ
เอาไป
สวยสวยโอเคเห็นอยู่ร้อนปุ๊บปุ๊บช้อน
เอาลงมา
ร้อนลงเลยนี่อย่าลงมานี่อย่าลงมา
ซอสอย่าลง
โอ้เอางี้ป่ะ
เอาเห็นลุงอนุวัฒน์มา
ใช่เห็นแล้วตั้งอยู่ ได้
วิดีโอ
ได้เราบอกแก้วน้ำไปตลาด นี่แก้วน้ำเอา
ต้องตกมีไหมคะถ่ายแล้วเนี่ย
เอาก็เห็นว่าเรามา
แป๊บเดียวนะ
มาหมด
พี่ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
จะมีตลอด
เอา
ใจดีตลอด ไปไหนต้องมีตลอดทำไมกล้องไทยมัวอยู่
ต้องลุงอนุวัฒน์
เออทำไมมัวเนี่ย
เปลี่ยนใหม่ได้แล้วกล้องพี่ใหญ่อะ มันมัว
เป็นไรจึงมัว
ต้องจับกล้อง
คุณจะไปสู้ไหม
นี่
เดี๋ยวต้องกลับ เผื่อเช็ดแล้วมันดีขึ้น
เราไปได้ท้องเดี๋ยวก็ไปติดต่อมา
อะไรมันก็สู้กล้องหลังไม่ได้นะ
ก็พอเนาะ
โอ้
จำปาดงไม่กินนะ
ปรับแสง
กินคำชะโนด
ไม่น่าหรอกโอเคชัดแล้ว เมื่อกี้ผู้ปรับแสง
ช้อนเอาไหม
ไม่เอาเรา
มีเรื่อง
เอาเลย อร่อยนะไก่ย่าง อร่อยนะ
อร่อยพี่
ไก่ย่าง
นึกส้มตำ
ตอนนี้จะจังเลย
ได้
ตัวละ 150
อ๋อ พี่ พี่เอาไก่ย่างแห้งๆใส่กล่องเลย
ได้ค่ะพี่ โอเคค่ะเอากี่ตัวคะ
พี่เอาแห้งๆตัวเดียว ตัวเดียว ถ้าน้องแถมให้ก็จะเอาอยู่ จะไปฝากด้วย ผมเรียนว่าของอร่อย
คุณแม่ ฟองหนึ่งน้ำปลาหนึ่งน้ำแข็งสอง
เดี๋ยวกระดาษเดี๋ยวคุณนี่
แล้วกลัวแม่ระวังเหรอ
ก็ไปอำเภอแม่ละวันนั่นแหละถึงจะไปทางนั้นไง
มันไปบอกแก้ว
อืม ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ไปหรอก
แล้วก็มาวัดป่าพระบง
อืม มันได้ไปทางนั้นมันก็เลยได้แวะ
โอ้ยังไม่ได้เลย
ไก่ย่างส้มตำปลาเผาก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งก็มีนะคะ
เก็บตังค์คนเก็บเด้อ
บอกได้นะคะ
เก็บ
เชิญด้านในได้นะคะ แวะทานข้าวได้ค่ะ
เก็บเพราะ
พี่เคยอยู่ด้วย
แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะขายได้ ถ้าไม่พูดไม่ขายไม่ได้
เห็นไหมเขายิ้มแย้มแจ่มใส เขายิ้มใส่เรา
จริงๆเราศึกษาดีนะยิ้มแต่ละปุ๊บเนี่ยเราแวะเลย
เอาชุดขาวข้างในอยู่เจ๊
คนใจอ่อน
เขามีมินิฟอร์มด้วยนะ
แล้วคนใจอ่อนมากเลย
มันกินหวานไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็คุยเพียงเท่านี้จ้ะ
ไก่ย่างร้อนๆปลาเผาร้อนๆเลยนะจ๊ะเชิญด้านในได้จ้า เดี๋ยวพี่นั่งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนั่งได้เลยค่ะ
เอาสะอาดสะอาดเลยนะ
ชุดปลาเผานะคะ น้ำปลาเลจะสั่งได้นะจ๊ะพี่ได้สั่งข้าวเหนียวไหม ค่ะเดี๋ยวพี่เขากำลังทำนะคะ น้ำปลาเลจะสั่งได้นะคะ
มีกระดาษด้วย
ทานข้าวได้นะคะไก่ย่างส้มตำปลาเผาจ้า เชิญด้านในได้นะคะ ไก่ย่างร้อนๆปลาเผาร้อนๆจ้า
คลิปนี้ก็
เชิญด้านในได้ค่ะ
ไก่ย่างตัวละ150 บาทนะคะ
ไก่ย่างหนึ่งข้าวเหนียว